ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel คลิปนี้ก็มาอัปเดตความเคลื่อนไหวอัปเดตคิวงานของลูกชายแห่งชาติน้องไรอัลกาจบัณฑิตกันนะคะ ก่อนจะอัปเดตคิวงานก็มารับมอบกำลังใจดีๆ จากลูกชายกันก่อนนะคะ โพสต์จาก เฟซบุ๊ก ไรอัลกาจบัณฑิตค่ะ มอบให้กันทุกๆวันคือกำลังใจและความห่วงใย อยู่ที่ไหนทำอะไร ขอให้มีแต่ความสุขนะครับ แฮชแท็ก ไรอัลกาจบัณฑิต ขอบคุณครับ ขอบคุณกำลังใจดีๆ จากน้องไรอัลกาจบัณฑิตนะคะ ต่อกันด้วยคิวงานของน้องค่ะ ยี่สิบหก วันนี้นะคะ น้องก็ถ่ายละครนะคะ ส่วนวันพรุ่งนี้สุดปังจ้า ควบสองงานเลยนะคะ สำหรับน้องไรอัลกาจบัณฑิตค่ะ แม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาอย่าลืมรอให้กำลังใจน้องนะคะ งานแรกของวันพรุ่งนี้นะคะ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนค่ะ เจอกันนะครับ โพสต์จาก เฟซบุ๊ก ไรอัลกาจบัณฑิตนะคะ ก็เป็นงานลอยกระทงค่ะ วัดสตือนะคะ อำเภอท่าเรือค่ะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา น้องก็ขึ้นเวทีนะคะ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาที เอฟ ซี แฟนคลับนะคะ ชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาห้ามพลาดค่ะ อย่าลืมไปให้กำลังใจน้องไรอัลกันเยอะๆนะคะ ต่อกันด้วยงานที่สองค่ะ ของวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ควบสองงานเลยค่ะ งานที่สองนะคะ ก็ที่วัดสามงามค่ะ แขวงคูฝั่งเหนือ เขตหนองจอก กรุงเทพนะคะ น้องก็ขึ้นโชว์เวลา ห้าทุ่มนะคะ ยี่สิบสามนาฬิกาค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับที่อยู่เขตหนองจอก เขตกทม หรือว่าพื้นที่ใกล้เคียงนะคะ อย่าลืมไปให้กำลังใจกันเยอะๆนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลโพสต์จาก เฟซบุ๊ก ไรอัลกาจบัณฑิตไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจค่ะ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ